สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่CarVibeช่องที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวของรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกวันนี้เราจะมาพบกับมอเตอร์ไซค์ที่หลายคนรอคอยจากค่ายยามาฮ่ารถครุยเซอร์สไตล์คลาสสิกที่ผสมผสานความดิบ เท่และเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว นั่นก็คือ Yamaha Bolt สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด หลายคนคงรู้จัก Yamaha Bolt กันอยู่แล้วในฐานะมอเตอร์ไซค์ครุยเซอร์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ V-Twin และดีไซน์เรียบง่ายแต่ทรงพลังสำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้ Yamaha ได้อัปเกรด Bolt ให้ตอบโจทย์ทั้งเรื่องสมรรถนะและสไตล์การขับขี่ที่ล้ำสมัยมากขึ้น แต่ยังคงเสน่ห์ดั้งเดิมของความเป็น bobber เอาไว้ครบถ้วน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Yamaha Bolt สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ยังคงโครงสร้างเฟรมแบบดั้งเดิมไว้ แต่ปรับเส้นสายให้ดูทันสมัยและเฉียบคมมากขึ้น ตัวถังน้ำมันทรงถั่วที่เป็นเอกลักษณ์ยังอยู่ แต่มีการเพิ่มลูกเล่นลายเส้นกราฟิกใหม่ ไฟหน้าเลดทรงกลมที่ให้ความรู้สึกเรโทรผสมความล้ำ ขณะที่ไฟท้ายและไฟเลี้ยวถูกออกแบบให้กระทัดรัดลง เพื่อเสริมให้ท้ายรถดูโฉบเฉี่ยวขึ้น เบาะนั่งแบบ single seat ถูกบุด้วยหนังคุณภาพสูงให้ทั้งความสบายและความคลาสสิกที่ไม่เหมือนใคร ในส่วนของเครื่องยนต์ Yamaha Bolt สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ V-Twin ขนาด เก้าร้อยสี่สิบสอง ซี ซี แบบ เอส โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยอากาศที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ แต่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้การตอบสนองดียิ่งขึ้น แรงบิดมาในรอบต่ำๆตามสไตล์ครุยเซอร์ทำให้การขี่ในเมืองลื่นไหล และการขี่ทางไกลก็ยังมั่นใจได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีระบบหัวฉีดที่ถูกพัฒนาใหม่เพื่อให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและผ่านมาตรฐานไอเสียล่าสุด ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นเทเลสโคปิกขนาดใหญ่ ส่วนด้านหลังใช้โช้คคู่ที่ได้รับการอัปเกรด ทำให้ควบคุมรถได้ดีขึ้นบนสภาพถนนที่หลากหลาย ดิสเบรกหน้าและหลังขนาดใหญ่ทำงานร่วมกับระบบ เอ บี เอส เพื่อเพิ่มความปลอดภัยขณะเบรกอย่างมั่นใจ ล้ออลูมิเนียมขนาด สิบเก้า นิ้วด้านหน้าและ สิบหก นิ้วด้านหลังให้ลุคที่เท่และยังช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ ถัดมาดูที่ฟีเจอร์และเทคโนโลยี Yamaha Bolt สองพันยี่สิบหก ได้ใส่จอแสดงผลดิจิทัลใหม่แบบ แอล ซี ดี ที่อ่านค่าได้ชัดเจนในทุกสภาพแสง แสดงทั้งความเร็วระยะทางมาตรวัดรอบน้ำมันเชื้อเพลิงรวมถึงไฟแจ้งเตือนต่างๆ ครบถ้วน และยังมีช่อง ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์พกพาเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับการเดินทางไกลอีกด้วย สำหรับท่านั่งการขับขี่ Yamaha Bolt สองพันยี่สิบหก ยังคงคอนเซปต์ที่เป็นมิตรกับผู้ขับขี่ทุกสรีระ ด้วยเบาะนั่งต่ำและแฮนด์ที่กว้าง ทำให้ควบคุมได้ง่ายในเมืองและไม่เมื่อยล้าเมื่อเดินทางไกล น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม ถือว่ากำลังดีสำหรับครุยเซอร์ไซส์กลาง ทำให้ทั้งผู้ขับขี่ใหม่และผู้มีประสบการณ์สามารถสนุกไปกับมันได้ไม่ยาก ด้านสีสันและดีไซน์ Yamaha Bolt สองพันยี่สิบหก มีมาให้เลือกหลายเฉดไม่ว่าจะเป็นสีดำด้านสุดดิบสีเงินเมทัลลิกที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม หรือสีแดงเข้มที่โดดเด่นสะดุดตา แต่ละสีจะมาพร้อมรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างตราสัญลักษณ์ใหม่และงานพ่นสีที่พิถีพิถัน เมื่อพูดถึงการใช้งานจริง Yamaha Bolt สองพันยี่สิบหก เหมาะสำหรับทั้งการขี่ในเมืองและการออกทริประยะไกล จุดเด่นคือความคล่องตัวบวกกับแรงบิดที่มาในรอบต่ำทำให้การเร่งแซงหรือการเปลี่ยนเลนทำได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งยังให้ feeling ที่ผสมผสานระหว่างความเรโทรและความทันสมัยได้ลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบครุยเซอร์ที่ไม่ใหญ่จนเกินไปแต่ยังให้ความรู้สึกพิเศษทุกครั้งที่ได้ขี่ เรื่องราคายังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่จากแนวโน้มแล้ว Yamaha Bolt สองพันยี่สิบหก น่าจะถูกวางไว้ในกลุ่มมอเตอร์ไซค์ครุยเซอร์ระดับกลางที่เข้าถึงได้ง่าย ซึ่งถือเป็นจุดแข็งของ Bolt มาตลอดและเมื่อรวมกับความทนทานของเครื่องยนต์และการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยากแล้ว ก็ทำให้ Bolt สองพันยี่สิบหก น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าไม่น้อยสำหรับสายบิ๊กไบค์ สรุปแล้ว Yamaha Bolt สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความคลาสสิกและความทันสมัย ดีไซน์ที่ยังคงกลิ่นอายความดิบแบบ bobber แต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีและความสะดวกสบายของยุคใหม่ ใครที่ชอบครุยเซอร์สไตล์เท่ขี่ง่ายและดูโดดเด่นไม่เหมือนใครบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ควรพลาด และนี่ก็คือรีวิวเจาะลึก Yamaha Bolt สองพันยี่สิบหก จาก CarVibe ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ